เอ่อ เอากะทิหัวกะทินะคะ เอ่อ ไฟปานกลางนะคะ อย่าให้มันแตกมันนะคะ แล้วก็เอาข่าตะไคร้ ตำใส่ลงไป ถ้าเผื่อจะให้มันหอมหน่อยก็เอาตะไคร้ที่หั่นหยาบๆไปโรยหน้านะคะ แล้วก็ใบมะกรูดไปโรยหน้า ถ้าเผื่อเขามีกระชายเขาก็จะใส่กระชายด้วยนะคะ แล้วปลาเค็มเนี่ยทอดค่ะ ปลาเค็มเนี่ยทอด ทอดแล้วก็เอามาแกะเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ อันนี้หลนปลา ปลาสีเสียดกับปลาปลาอินทรีย์เค็มปนกันค่ะ ทอดแล้วก็เอามา แกะเอาก้างออกนะคะ ไว้ใส่พริก
หั่น
หลายๆสีไว้ค่ะ ปนพริกขี้หนูลูกโดดเข้าไปหน่อยนะคะ เพื่อคนกินขามเปียกกับน้ำตาลปี๊บค่ะ
น้ำมะ
น้ำมะขามเปียกก็สักสามช้อน โต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บประมาณ เอ่อ แล้วแต่ชอบนะคะ กะทิจะหวานอยู่แล้วนะคะ อาจจะใส่สักแค่หนึ่งหรือสองช้อนชาค่ะ ชิมเอานะคะ
ตาล
ปี๊บลงค่ะ แล้วก็ชิมนะคะ เอาพริกขี้หนูแดงเขียวใส่ลงไปด้วยนะคะ เผื่อคนจะกินเผ็ด เพราะว่าถ้าใส่ใส่แต่พริกอ่อนจะไม่เผ็ดเลยค่ะเค็มลงไปค่ะ
ปลา
แล้วก็ใส่พริกใส่หอม เอาพอสุกนะคะ อย่าต้มให้มันนานนะคะ ไม่งั้นมันสุกมากไปมันจะไม่อร่อยค่ะหอม มันหอมต้องใส่ปลาเค็มก็เสร็จแล้วนะคะ
ป่นปลาเค็ม
ชิมให้มันเค็ม แล้วก็เปรี้ยวหวานนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวก็ตักใส่ถ้วยค่ะ
หลน
หลนปลาสีเสียดกับปลากุเลาเค็มค่ะ กินกับผักนึ่งนะคะ แครอทนึ่งกะหล่ำปีนึ่ง แล้วก็ผักสด อันนี้ขมิ้น เอ่อขาวค่ะ แล้วก็ผักกวางตุ้งญี่ปุ่น ผักในสวนต่างๆ ผักชีอะไรก็ได้ค่ะ ต้นหอม
วันนี้ก็จะมีสามอย่างค่ะ
หลนปลาเค็ม ปลาทอด กระดูกหมูทอดสำหรับหลานนะคะ หลนปลาเค็ม ผักสดผักนึ่ง ปลาจาระเม็ดดำทอด น้ำจิ้มซีฟู้ด กระดูกหมูทอดค่ะ